สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน อันนี้นะคะก็เป็นการเปิดช่องใหม่ค่ะนะคะ คนธรรมดาวิภาอร channel นี่ล่ะค่ะ จั่งใดก็ขอฝากโตกับพี่ๆน้องๆแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้นะคะบ่มีหยังค่ะบ่ทันได้กินข้าวแลงนะคะมื้อนี้ก็คิดว่าเออกินยำนะคะ เป็นยำเอ่อไข่แมงดา ไข่แมงดาใส่กับอันปูปูจืดค่ะ กินกันเบิ่งเนาะแซ่บบ่แซ่บก็ว่ากันไปตัวนี้เนาะอันช่องนี้ที่เฮ็ดขึ้นมาก็เพื่อว่า นำเสนอในอีกแบบที่ว่าคนธรรมดาอยู่อย่างบ้านอย่างบ้านเนี่ยอยู่กรุงเทพพื้นที่บ่มีอะสิเฮ็ดจั่งใดนะคะก็สิปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ข้างหน้านะคะพื้นดินอ่าพื้นที่น้อยๆเราก็สิใส่กระถางปลูกจั่งซี้การกินการอยู่ก็นี่ล่ะค่ะแบบบ้านๆแบบคนธรรมดาบ่ได้เวอร์วังอลังการอิหยังนะคะตัวนี้ไข่แมงดาได้น้อยมานิดนึงค่ะซื้อมาส่วนผักนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นผักของพี่สาวค่ะเก็บมาให้อันนี้พี่สาวเก็บมาให้แล้วก็ส่วนผักบุ้งผักบุ้งก็จากหน้าบ้านค่ะที่เอาให้เบิ่งเหี่ยวนิดนึงเปิดพัดลมไว้ค่ะคาแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ทันได้กินข้าวเปิดพัดลมไว้อันผักเหี่ยวเบิดเอาโลดกินปูขออนุญาตใช้มือเด้อค่ะอือหือปูจืดแซ่บค่ะโอ้ยว่ายำไข่แมงดาก็นี่ค่ะแนมเห็นบ่คะน้อยๆหนึ่ง ยำก็ยำใส่บักม่วง ใส่เครื่องยำเราปกตินี่ล่ะค่ะ อืม อื้อหือ ส่วง จากวันหันซี่ของงองๆอยู่ โดยปกติเป็นคนกิน กินผักบ่เก่งค่ะ แต่ว่าพออายุหลายขึ้น ก็พยายามกินอยู่ค่ะ น้องๆนุ่งๆผู้ใดเบิ่งอยู่ก็กินผักก็ดีค่ะ มีประโยชน์ แม่นแท้ผักเราปลูกเอง เรื่องสารพิษสารหยังนี่ รับประกันได้ บ่ต้องย้าน ว่าสิมีสารพิษตกค้างบ่ และที่สำคัญ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ ประหยัดนำ ยิ่งช่วงนี้ คนกิน อั่น กินเจแหม ผักเพิ่นก็แพงขึ้น อืม ไปตลาด แพงแรง ก็จั่งว่า อันใดเรา เราเฮ็ดกินได้ เราก็เฮ็ด อันใดเราปลูกกินเองได้ เราก็ปลูก คือ ในหลวงรอเก้า เพิ่นบอกอะเนาะ อยู่แบบพอเพียง เราก็อยู่ไป เมาะๆแมะๆ เฮ็ดกินหากิน ผักกระเฉด ผักบุ้ง อืม ผักบุ้งปลูกเอง อืม เห็นกล้วยบ่คะ อืม อยู่นี่บ่เคยขาดกล้วยค่ะ เพราะว่า อืม ข้างบ้าน ปลูกไว้ อันนี้ก็เหลืออยู่ สามสี่เครือ คือทยอย ทยอยเอามากิน นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้า อันบ่แม่นว่าที่เจ้าของ อันนี้มันเป็นบ้านจัดสรร แล้วบ้านข้างๆ เขาเจ้าขายยังบ่ทันได้ บ่มีคนอยู่ ก็เลยปลูกกล้วย ปลูกอย่างอื่นก็บ่ได้ ปลูกกล้วย ได้กินเบิดปีเบิดชาติพี่น้องเอ้ย อืม <coughs> อุ้ยเผ็ด ปูจืด เป็นคนมัก ตำ ตำใส่บักหุ่งก็แซ่บ ยำ ยำกินก็แซ่บพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าปู มักเบิด น่ะ เผลอเอามือหยุมล่ะ กินข้าวช้าพี่น้อง โดยปกติเป็นคนกินข้าวช้า อืม ว่าบ่หลายก็หลายอยู่ เนื้อมัน หืม มัน แซ่บ สิบนาทีละ เอาส่ำนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากฝังไว้ในเด้อค่ะเด้อ คนธรรมดาวิภาอร channel ค่ะนะคะ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิป พยายามสิเฮ็ดคลิปให้ดี มีอิหยังก็ตำหนิติติงมาได้ค่ะ อยากให้ เอิ่ม เฮ็ดแบบใด เอ่อ แนวใดสิดีพัฒนาขึ้นก็ขอให้บอกคอมเมนต์มาโลดค่ะ สิติสิชมได้เบิดนะคะนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ